ต่อครับ
เราจะมีต่อถึงตี 3ค่ะ
เธอ
หลายท่านเข่าทรุดเลย
เดี๋ยว ถ้าอยู่จริงๆอยู่ไหมคะ
พี่จิ๊บบอกว่าข้อต่อเสื่อมนะครับเข่าทรุดไปแล้วนะครับ
ขอเชิญพี่ๆเดอะพาเลสทุกท่านเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับเดอะพาเลสนะคะทุกท่านเลยค่ะ
ครับ
เรียนเชิญครับ
เชิญเลยครับ
พี่จืดพี่ต้นพี่เต้ยพี่เพียสารครับ
โอ้โห รังสรรค์เสียงเพลงได้ไพเราะมากครับพี่ต้นครับ
พี่สายชน
แล้ววันนี้นะคะ
สุดยอด
เหมือนย้อนอดีตเลยครับ
วันนี้อย่างที่พี่บอกว่าโหเป็นภาพประวัติศาสตร์มากๆไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะเกิดภาพนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นโดยไม่ได้นัดหมายทุกคนทนไม่ไหวอยากจะออกมาเต้นด้วยนะคะแล้วก็เชื่อว่าทุกท่านคงจะมีความสุขแล้วก็สนุกสนานกับคอนเสิร์ตของเราในวันนี้แล้ววันนี้เราจะจากกันเพื่อที่จะไปนอนหลับฝันดีไม่ได้ถ้าขาดเพลงเพลงนี้เราจะ ร่วมกันร้องเพลงนี้เพื่อถวายแด่พระบิดาการศึกษาไทยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราค่ะพร้อมๆกันเลยนะคะ ขอเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนค่ะแล้วเราจะร่วมร้องเพลงนี้ด้วยกันค่ะ
บุญของแผ่นดินไทย พ่อหลวงบันดาลให้ ที่ในยุ้งช้างมีข้าว น้ำรินดินดีใครเล่า ทุกใดเหมือนไปบรรเทา ด้วยพระบาท เกือบศตวรรษ พระนำไทยทั้งชาติคนไทย
แผ่นดินถิ่นเมืองทองผ่านพ้นโพยภัยเนืองนองพระทรงคุ้มครองไทยไว้
จะเป็นพลังแผ่นดิน สมานพลังชีวิตของชนชาวไทย
ใจใครฟ้า พระบุญญาเกิดไว้ ภูมิพลมหาราชา
ฝนดับไฟ ภูมิใจไทยรวมร้อยหัวใจรวมไฟรวมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินที่นี้ยิ่งใหญ่ ภูมิประวัติ ประชาชาติภูมิไทย ภาคภูมิประชาไทยภูมิพลังแผ่นดิน เทิดไทยนำน้ำเทิดทูนไทยเหนือเกล้า สรา นานาวไทยสุขล้ำสมจริง เริดแรงพิทักษ์เทพไทยพ่ายแพ้สิ้น นวมินทร์มหาราชาภูมิพล
ครุสภานะคะ ถวายพระราชสมัญญา
พระองค์สุริศรีมีธรรมทรง ปกครองนามทรงพระเมตตา ดุจบิดรประชาทุกร้อนใดๆคลายมาโอ้ฟ้าเป็นดังฝน ดับไฟ
ดังๆค่ะถวายพ่อหลวงของเรา
ภูมิใจไทยรวมร้อยหัวใจรวมไฟรวมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินที่นี้ยิ่งใหญ่ ภูมิประวัติ ประชาชาติภูมิไทย ภาคภูมิประชาไทยภูมิพลังแผ่นดิน เทิดไทยนบน้อมเทิดทูนไทยเหนือเกล้า สรา นานาหไทยสุขล้ำสมจริง เริดแรงพิทักษ์เทพไทยพ่ายแพ้สิ้น นวมินทร์มหาราชาภูมิพล ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทุก ครุสภาพระถวายพระราชสมัญญาค่ะพระบิดาแห่งการศึกษาไทยและวันนี้เป็นมงคลอย่างยิ่งพวกเราได้ร้องเพลงถวายพระองค์ท่านก่อนเข้านอนหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขมากๆในคอนเสิร์ตธารน้ำใจเทิดพระคุณครูสู่ชายแดนใต้ในวันนี้นะคะและเหนือสิ่งอื่นใดค่ะขอทุกท่านปรบมือดังๆให้กับตัวเองด้วยค่ะ เชิญพี่นกค่ะ
ช่วงท้ายนะครับให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพอย่าลืมนะครับว่าเรายังคิดถึงคุณครูภาคใต้ไม่ว่าวันนี้วันหน้าและตลอดไปส่งกำลังใจให้กับพวกเขาด้วยนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะแล้วเราก็จะขอ อนุญาตส่งทุกท่านเดินทางออกจากประตูตรงนี้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะน้องหนุ่มปล่อยเพลงมาเลยคิดใสใจสะอาดเพื่อชาติเพื่อในหลวงค่ะวันนี้ขอบคุณเดอะพาเลสค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณจ้อกิติพันธ์นกายุกุลคุณนพขวัญนาคนวลพี่แอร์พระสิงห์ น้องปุ๊น้องซีเกมและศิลปินดาราทุกท่านนะคะขอทุกท่านเดินทางกลับปลอดภัยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ